สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โอ้โอย ปวดท้อง หิวข้าวจังเลยค่ะเด็กๆ งั้นเราไปหาอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์มากินกันดีกว่าค่ะ เพราะเด็กๆจ๋า วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ อาหารดีมีประโยชน์ งั้นเราไปดูในครัวกันดีกว่านะคะ ว่ามีอาหารอะไรให้คุณครูและเด็กๆกินกันได้บ้าง ไปเข้าครัวกันเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่าในแต่ละวัน อาหารที่เด็กๆรับประทานไปนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์กันนะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอาหารกันก่อนนะคะ เด็กๆคะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆไม่ทำให้เกิดโทษ เช่นเนื้อสัตว์ ข้าว ผัก ผลไม้ และนมค่ะ ฉะนั้นอาหารจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่จำเป็นต่อชีวิตและร่างกายของเรา เพราะจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ และขับเคลื่อนให้เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ ในแต่ละวันนั้นร่างกายของเราควรได้รับสารอาหารที่จำเป็น และมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นก็คือ อาหารหลักห้าหมู่นั่นเอง ค่ะอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย อาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งโปรตีน โปรตีนได้แก่อาหาร ประเภทเนื้อสัตว์ ปลาไข่ นม ถั่วต่างๆสาหร่ายและธัญพืช ประโยชน์ของโปรตีน โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายและ ทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคด้วยนะคะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต ได้แก่ อาหารประเภทแป้ง ข้าว เผือกมันน้ำตาลและขนมปัง ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายให้ความอบอุ่น แก่ร่างกายได้ด้วยนะคะ หมู่ที่สาม เกลือแร่ ได้แก่ แร่ธาตุต่างๆ รวมถึง พืชผักใบเขียว กากใย และผักที่มีสีสันต่างๆ ประโยชน์ของเกลือแร่ ทำให้ผิวพรรณสดใส ลำไส้ทำงานได้ตามปกติ ส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย และยังสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อโรคได้ด้วยนะคะเด็กๆ หมู่ที่สี่ วิตามิน จะได้แก่ผลไม้จากธรรมชาติชนิดต่างๆนั่นเอง ประโยชน์ของวิตามินก็คือ มีใยอาหารจากผลไม้ ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย และการย่อยอาหารของเด็กๆ บำรุงผิวพรรณ บำรุงผิวหนัง และยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกัน ไม่เจ็บป่วยบ่อยด้วยนะคะเด็กๆ และในหมู่ที่ห้า ก็คือ ไขมัน ได้แก่ ไขมันจากพืช และไขมันจากสัตว์ เนย และมาการีน เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย ประโยชน์ของไขมันก็คือ ไขมันจะช่วยป้องกันไม่ให้อวัยวะภายในร่างกาย บาดเจ็บ ให้พลังงาน และให้ความอบอุ่น ทำให้ร่างกายดึงพลังงานมาใช้ในยามจำเป็น และยังทำหน้าที่ดูดซึมวิตามิน ที่ทำให้ละลายในไขมัน เพื่อนำไปเสริมสร้างการทำงานของร่างกายอีกด้วยนะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ อาหารที่ไม่มีประโยชน์จะให้โทษต่อร่างกาย เป็นอาหารที่เด็กๆควรหลีกเลี่ยง เพราะหากกินเป็นประจำ จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆได้นะคะเด็กๆ อาหารไม่มีประโยชน์ได้แก่ ขนมขบเคี้ยว เด็กๆรู้จักแบบไหนบ้างคะ ขนมขบเคี้ยวที่เด็กๆซื้อในท้องตลาด ทั่วไป ส่วนใหญ่แล้วไม่มีคุณค่าทางโภชนาการเลยนะคะ ขนมหวาน ขนมหวาน เช่น ขนมเค้ก ลูกอม เยลลี่ น้ำอัดลม ต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ง่าย และยังทำให้ฟันผุด้วยนะคะเด็กๆ และอาหารฟาสต์ฟู้ด เป็นอาหารที่มีไขมันสูงมากๆ เช่น แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เด็กๆเคยรับประทานกันบ้างหรือเปล่านะ เด็กๆเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์เหล่านี้จะทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้นแย่ลง เกิดโรคต่างๆ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจะสามารถเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์กันได้หรือยัง เด็กๆคะ วันนี้คุณครูมีเพลงอาหารดีมีประโยชน์มาแนะนำเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วเรามารู้จักเพลงอาหารดีมีประโยชน์พร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย อาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ อาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานามีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เด็กๆพูดตามคุณครูอีกครั้งนะคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อไปคุณครูเจี๊ยบมีเกม สนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะตามมาเลย ดูซิว่าครูเจี๊ยบมีคำถามอะไรมาทายเด็กๆกัน ต่อไปคุณครูเจี๊ยบมีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆเล่นกันนะคะตามมาเลยดูซิว่าครูเจี๊ยบมีคำถามอะไรมาถามเด็กๆเกมทายชื่อหมู่อาหาร ข้อที่หนึ่งมีอาหารชนิดใดอยู่ในหมู่หนึ่งโปรตีน เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าอาหารในช่องที่หนึ่งช่องที่สองหรือช่องที่สามอยู่ในหมู่ของโปรตีน ติ๊กตอกติ๊กตอก เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะอาหารในช่องที่สองนั่นก็คือ ปลานั่นเองเพราะ โปรตีนประกอบด้วยเนื้อสัตว์ปลาไข่นม ถั่วและธัญพืชต่างๆ ใครตอบถูกกันบ้างคะเก่งมากๆเราไปต่อในข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สอง อาหารชนิดใดอยู่ในหมู่ที่สามแร่ธาตุ คะเด็กๆอาหารที่ให้แร่ธาตุอยู่ในช่องไหนกันเอ่ย ตอบมาเลยค่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ อ้าวมีใครตอบถูกบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ผักชนิดนี้ชื่อว่าอะไรคะ ใช่ค่ะผักชนิดนี้คือบรอกโคลีนั่นเองมีใครชอบกินผักชนิดนี้ยกมือขึ้นค่ะเก่งมากๆค่ะ อาหารที่ให้แร่ธาตุก็คือผักต่างๆนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคำถาม เด็กๆตอบได้กันกี่ข้อคะสนุกสนานกันหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป เรามาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ผลจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ผลจากการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีดังนี้ ใช่ค่ะ หนึ่ง ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตเก่งมากๆ สอง ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีแรงต้านทานเชื้อโรค ใช่ค่ะข้อสาม ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดี และ ข้อสี่ ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอ เด็กๆมาสรุป สิ่งที่เกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์กันค่ะ ข้อหนึ่ง อาหารที่ไม่มีประโยชน์จะส่งผลให้ ร่างกายเจริญเติบโตช้าเก่งมากๆค่ะ ข้อสอง ร่างกายอ่อนแอไม่มีแรงต้านทานเชื้อโรค ข้อสาม ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ไม่ดี และข้อสี่ เป็นแผลแล้วก็จะหายช้านั่นเอง เด็กๆเลือกรับประทานอาหารกันได้หรือยังเอ่ย เรื่องของอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากๆใช่ไหมคะเด็กๆ การทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์นั้นจะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์กันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบขอตัวไปรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก่อนนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์กันจ้า แล้วกลับมาเจอกันในหน่วยการจัดประสบการณ์หน่วยต่อไป บ๊ายบายนะคะเด็กๆ